ซึ่งทางสื่อจีนก็บอกว่าไอเนี้ยกรณีของดาที่ฮองเนี่ยมันจบไปแล้ว แต่ในรายของตู้เย็นที่จะมาชิงแชมป์โลกเนี่ยคุณได้รับรางวัล MVP เนี่ยนะครับโอ้โหในการแข่งขัน CV League แล้วคุณจะต้องมาเข้าร่วมชิงแชมป์โลกคุณจะมาจริงหรือเปล่าถ้าคุณต้องถูกเทสนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตู้เย็นเนี่ยนะครับที่จะต้องไปแข่งรายการนานาชาติระดับโลกก็มักจะมีข้ออ้างออกมาเสมอนะครับว่าเฮ้ยบางทีสุขภาพไม่ดีเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับทั้งที่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของเวียดนามตีทะลุแบบ45แต้ม60แต้มทำสถิติทลายแบบสถิติโลกไปเลยอะไรประมาณนี้แต่ทุกครั้งที่มีรายการใหญ่ๆไม่มาว่ะเฮ้ยนะครับพลังการตบคุณก็ดีเหมือนกับว่าเล่นในลีกไม่มีอาการบาดเจ็บแต่พอเกาหลีใต้เชิญไปเอ้าปฏิเสธซะงั้นนี่มันเป็นเรื่องราวที่มันน่าแปลกใจอย่างยิ่งนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น